สวัสดียามเย็นครับ โอ้วันนี้ก็ ราบรื่นไปด้วยดีครับ พี่ใหญ่ไม่มาครับ วันนี้รถค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าแบ่งเป็นกี่ชุดครับฝั่งโน้น ยาง9ครับฝั่งโน้นยาง9อันนั้น1ชุดเลย ส่วนฝั่งนี้ครับยาง825ขอบ16นี่อยู่กับพี่มาร์คเทนครับ อาจารย์ตี นี่ก็ ยาง8ครับอยู่กับดีวิลอน ดีวิลอนเพิ่งมาครับไปตักดินให้10 ล้ออยู่ ฝั่งโน้นซานี่ ตักดินให้10 ล้อครับโอ้โห ให้ดู1 2 3 4วันนี้ตักดิน4คันครับ รถดำซิ่งดินดวนครับนู่นอยู่นู่นครับเห็นไหมโอ้โห รถดำแบบ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะ ว่าทางเละ ขนาดไหนครับ วันนี้โชคดีฝนไม่มาครับ ยาง8ก็เพิ่งมาวิ่งกันตอนบ่ายนี่นะครับตอน ใช่ตอนบ่ายนะกินข้าวเที่ยงเสร็จ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็เพิ่งพากันมาวิ่งครับ ทางก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับเนี่ย พาไปได้กี่เที่ยวแล้ว คิงไม่มีแตก อะไร เฮ้ยได้กี่เที่ยวแล้ว
ครับ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
สาม
ฮะ
สาม
30
สามเที่ยว
ฮะ
สามเที่ยว
อี สาระ
โอ้ยเพิ่งวิ่งตอนกี่โมงนี้
ได้กี่เที่ยว10
7 8เที่ยว
8เที่ยว อี
โตกันนี้
วิ่งตั้งนานนะ
เพิ่งใจกันโอ
โอ้ได้8เที่ยว
จริงจริง
ฮะ มาพี่ โอ้ยังไงกันแนวเนี่ยเชื่อยังไงวะ วันนี้วิ่งใกล้ๆอยู่ ฮะ เนินไหมเนินไหม ไม่เนินบ่สบายใช่ไหม
ตายแล้วพี่ทำไปเลย
โอ้ สบายเลย นี่ถ้าได้ปูอีกสบายกว่านี้อีกเนี่ย ว้า เฮ้ยทำไมยางเป็นอย่างนั้นวะ โอ้ โอ้ วันยังหลายแท้ ถามดูนมเย็นได้กี่เที่ยวแล้ว เฮ้ยได้กี่เที่ยวแล้ว
ฮะ
ได้กี่เที่ยว ดับเครื่องทำไมอ่ะ ประหยัดน้ำมัน โอ้
ได้อยู่มั้ง6 เที่ยว
โอ้อะไรวะ
6 เที่ยวแล้ว 6 เที่ยวแล้ว
เพิ่งได้6เที่ยวเอง เท่าแกไม่ได้อะไรเลยวันนี้
ไม่ได้ได้ตั้งแต่มา
โอ้ ตายตายตาย เอาค่าแรงไหม
ฮะ
เอาค่าแรงไหมนี่
แล้วแต่แกจะให้เลยอย่างนี้
<laughs> ดูครับพี่ดอกเอ้ยดูเลยความลำบากของรถดำ หน้าฝน ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้รถดำมีกี่คันนี่ ตักไม่ทันเลยทีเดียว ตักไม่ทันเลยนะครับ โอ้โห ดูพี่นนท์ครับ โอ้วิ่งสบายอยู่นี่ สบายเลยอ่ะ โอ้สบายสบายครับ โอ้ถ้าได้ดินนี้ปูทางนี่แจ๋วเลยเนี่ย แจ่มเลยอ่ะ แน่นเปี้ยเลยดินี่ เดี๋ยวบอกพี่นนท์ไปปูอยู่นู่นสักเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวบอกไอ้มอสดีกว่านี่ เออไอ้มอสไอ้มอส เดี๋ยวพาแม่มอสไปเทตรงนั้นดีกว่า ไปปูทางสักหนึ่งรถหน่อย เฮ้ย ล็อกไอ้นะ เดี๋ยวพาไปเทปูทางตรงนั้นหน่อย ไปกี่เที่ยวแล้ว10ฮะ ไม่ถึงบ่ มันจอดรอกันเนาะ ไม่ถึง10เนินไหม ไม่เนินบ่ ไปทางโน้นเลย โน่น อู้ฟิล์มอันนี้ทำไมมืดเถอะวะฟิล์มเท่าไหร่นี่10 60บ่ ไปโน่นไปโน่น ดินโน่นไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่หรอก อู้ลูกรางสวยไป อ๋อ เทเลย ดูก่อน เลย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 เทเลย อีก ยกเอกมายกเอกยกเอก โอ้ไปไป ไปเลย ไปไปไป โอ้ สวย สวยงามเลย ดินลูกรังอย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวผมเอารถไถมาลูบ จะได้ให้วิ่งแน่นๆไปเลยครับตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ โอ้ดินด่วนเอารถมาแล้วตัวนี้ โอ้ โอ้ไปซ่อมมาไหนตรงไหนแผลตรงไหนน่าจะฝั่งนี้นะ โอ้เนียนกริบเลย แจ๋วเลย ผมว่าแกไม่ถูกโฉลกกับสีขาวอ่ะ ต้องปล่อยคันนี้ออกซื้อใหม่ หรือไม่ก็ทำสีใหม่นะ บายบายครับผมสวัสดีครับ บายบาย